ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโค้ชวัชรินทร์การตลาดขอรายงานตัวครับวันนี้เอา เราก็มาดูแมคโฮนะฮะแมคโครหรือแมคโฮนะฮะ หลายๆคนก็เรียกแมคโครหรือแมคโครนะครับวันนี้นะครับเรามานะดูนะครับ ภาพสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เริ่มต้นคุณปู่เลยครับนี่คุณปู่ฮะ นี่คุณปู่ นี่คุณปู่ครับ คุณปู่นะฮะ แล้วนี่คืออะไรนี่ PC 300ครับ PC 300คุณปู่นะฮะ คุณปู่นะครับแล้วก็รถบดครับรถบดนะฮะ รถบดนะฮะ รถบดแล้วก็มานี่เลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูทีละคันนะครับ โคมิสุนะฮะโคมิสุนะฮะ เราเหมาเลยครับเหมาก็เหมาขายเป็นคันก็ขายครับ เรามาดูโคมิสุนะฮะ โคมิสุนะฮะตัวนี้นะครับ ก็ PC 300ครับ PC 300ครับ โคมิสุ PC 300นะฮะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ นี่ สภาพนะครับ คือใช้งานได้เลยครับใช้งานได้เลยนะฮะใช้งานได้เลยครับ นี่ นะฮะ ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ PC 200ครับนี่คือ PC 200นะฮะ นี่ใช้งานได้นะครับ PC 200ก็ใช้งานได้นะฮะเมื่อกี้300อันนี้200นะครับ เป็นโคมิสุนะฮะนี่คือโคมิสุนะครับ ท่านใดสนใจครับโคมิสุนะฮะ200นะครับเรามีอยู่3คันครับ นี่ อันนี้ครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยเนี่ยพร้อมใช้งานเลยฮะ นี่สวยมากเลยครับ เนี่ยพร้อมใช้งานเลยด้านหลังอ้าว บางคนอาจชอบแคทอ้าวแคทนี่เลยฮะแคทนี่ก็ อยู่นี่นะฮะแคทนี่ สภาพใช้งานครับทุกตัวใช้งานได้เลยครับทุกตัวใช้งานได้เลยครับ นี่แคท 320D ครับเนี่ย 320D นะครับ นี่พร้อมใช้งานได้เลยนะฮะ นะฮะนี่นะครับแล้ว มาดูอีกคันหนึ่งครับบูมยาวครับบูมยาวให้ดูบูมยาวบูมยาวยี่ห้ออะไรครับ บูมยาว PC 210ครับโคมิสุนะฮะ นั่นก็คือบูมยาวครับเห็นไหมฮะ ยาวมากครับยาวนะบูมยาวนะครับ บูมยาวนะครับนี่ก็คือโคมิสุเช่นเดียวกันนะฮะ มี300มี210มี200นะฮะ แล้วก็มีแคท320นะฮะอ้าว ยี่ห้อนี้ฮะสีนี้เลยนะฮะ โคมิโก้นะฮะอ้าวนี่เลยฮะ โคมิโก้อ้าวนี่นะ SK 200นะครับ SK 200นะครับ เนี่ย SK 200นะครับ มีอยู่คันเดียวครับ มีอยู่คันเดียวครับโคมิโก้มีอยู่คันเดียวนะ มีอยู่คันเดียวครับ นี่คันนี้นะครับ ทีแรกนะครับผมมานะครับมีอยู่13คันนะครับเราขายไปแล้ว3คันนะครับเหลืออยู่เพียง นะ10คันเท่านั้นนะครับ10คันเท่านั้นอ้าวอันนี้ยังอยู่ครับนี่ยังอยู่ฮะ PC 130ครับนี่ PC 130นะฮะ ตัวแบบกระทัดรัดกระทัดรัดอ้าวใครที่ชอบแบบ กระทัดรัดนี่ก็เลยนะ130ครับกระทัดรัดมากนะฮะ ใช้งานกระทัดรัดมากนะครับตัวนี้ ท่านที่ชอบใช้งานแบบง่ายๆครับตัวนี้เลยครับ130ครับนะ130นะฮะ แล้วก็ นี่เป็นรถอีก นะฮะอ้าว ที่นี่ครับก็เป็นอู่เช่นเดียวกันครับ ท่านใดที่มาดูหรือท่านที่มาซื้อนะฮะ ท่านชอบนะฮะ หรือจะให้เราปรับแต่งให้นะฮะเราก็เป็นอู่นะครับ นะฮะเป็นอู่นะฮะนี่ก็คัน ตัวนี้ก็ กำลังที่ จะปรับปรุงฮะ ปรับปรุงให้นะครับตัวนี้นี่นี่นี่ นี่ครับตัวนี้นะครับ นี่นี่ฮะโอเคครับนี่คุณปฏิวัติฮะ อันนี้รุ่นไหนเอ่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คือ อ้าว PC 200ครับ PC 200นะครับโคมิสุเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็โคมิสุเช่นเดียวกันนะฮะ นี่ โคมิสุนะฮะเช่นเดียวกันนะครับอ้าวท่านใดที่สนใจนะครับ สนใจนะฮะสนใจนะครับก็ คุยกับเราได้โทรหาเราได้นะครับอ้าว เดี๋ยวไปดูรถบดนะฮะ หลายท่าน บอกว่าอยากจะดูรถบดนะฮะอ้าวรถบดกำลังทำงานนะฮะ อ้าวรถบดนะฮะ กำลังทำงานอยู่ ขายไหมครับขายเช่นเดียวกันฮะ ขายใช่ไหมฮะ นั่นคือ รถบดนะฮะ รถบดนี้เราขายไหมขายเช่นเดียวฮะ นะฮะ นะ อีกคันนึงฮะมีทั้งหมด10คันนะตอนนี้ นี่เราขายไหมขายครับเนี่ยรถบดตัวนี้ ทำงานอยู่ครับอันนี้คือ ออฟฟิศโกดังของบริษัทนะครับออฟฟิศโกดังของบริษัทเพราะว่าบริษัทจะเลิกกิจการครับเลิกกิจการก็เลยต้องการอ้าวอันนี้ก็โคมิสุด้วยกันนะฮะนี่ไอที่แบบเล็กๆครับนะฮะนี่เลยครับรอนะ อันนี้รถดันเลยรถเด็ดนะ นี่ครับ กระทัดรัดมากครับท่านใดที่ ชมกันอยู่นะฮะ ครับผมอ้าวท่านใดที่ ชมรายการทั้งหมดนะครับ สนใจติดต่อมาที่ผมได้นะฮะ โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ ผมจะขึ้นเบอร์ไว้นะครับ ขึ้นเบอร์ไว้นะฮะแล้วท่านสนใจตัวไหนก็โทรมาหาประกันครับสวัสดีครับ